ส่วนช่วงหน้าพลาดไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราจะได้มาพูดคุยกันในประเด็นของการเชิญชวนเสนอครูเพื่อคัดเลือกเข้ารับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเดี๋ยววันนี้จะมีท่านศึกษาธิการจะมาให้รายละเอียดกับเราด้วยนะคะ
นั่นแหละค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวไปติดตามพี่สาวหน่อยกันก่อนค่ะเห็นว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะเขาได้มีการยกระดับบัตรทองค่ะเพิ่มสิทธิ์รักษาโรคมะเร็งทุกเทติดตามกับพี่สาวหนุ่ยได้ในช่วงของแรงสะกิดสะกิดข่าวค่ะ
แหล่งสกิดสกิดข้าวค่ะ
แรงสคิด สกิดข่าว ยกระดับบัตรทอง เพิ่มสิทธิ์บัตรทองรักษามะเร็งทุกเท สวัสดีจ้า จากนโยบายเทพเขาบอกว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เน้นดูแลให้ประชาชนทุกกลุ่มเข้าถึงสิทธิ์และก็สวัสดิการอย่างเท่าเทียมแล้วก็มีประสิทธิภาพนี่นะโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพที่กำชับให้ทุกภาคส่วน จัดระบบการดูแลอย่างครอบคลุม ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะต้องบอกว่าสิทธิ์บัตรทองเขาก็ได้ยกระดับการให้บริการทางการขยายการรักษาจำนวนโรค แล้วก็สิทธิประโยชน์ให้ผู้ป่วยเนี่ยนะเข้าถึงแพทย์ได้อย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็วจ้า แต่ว่าทางนี้เนี่ยนะด้วยนโยบายการรักษาที่ครอบคลุมมากขึ้นของสิทธิผู้มีบัตรทอง ก็ทำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็ง สามารถใช้สิทธิรักษาได้ในสถานพยาบาลของรัฐเนี่ยทุกเทเลย ครอบคลุมตั้งแต่การตรวจวินิจฉัยโรคมะเร็ง การรักษาด้วยเคมีบำบัดแล้วก็รังสีรักษา การรักษาด้วยภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากโรคมะเร็ง แล้วก็จากการรักษารวมถึงการตรวจแล้วก็ติดตามผลการรักษา โดยไม่ต้องใช้หนังสือส่งตัวนะจ๊ะ โดยในปีงบประมาณ 2565 เนี่ยนะน้องสาวหนูอยากจะบอกว่าตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึง 30 มิถุนายน 2565 สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขาก็ได้รายงานไว้ว่า มีผู้ป่วยโรคมะเร็งเข้ารับบริการจำนวนทั้งเพ 63,060 คน ซึ่งการดูแลผู้ป่วยเนี่ยนะเขาก็ไม่ได้จำกัดเฉพาะในโรงพยาบาล แต่ว่าก็ยังมีบริการระบบสาธารณสุขทางไกล แล้วก็การให้ยาเคมีบำบัดที่บ้านด้วยนะจ๊ะ แต่ว่าทางนี้นี่นะ ถ้าหากว่าใครได้สงสัยในเรื่องนี้ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการหลักประกันสุขภาพในโรงพยาบาล หรือว่าอีโทรสายด่วนสปสชโทร 1330 หรือว่าสปสช สาขาเขตทั้ง 13 เขต นอกจากนั้นเนี่ยนะก็สามารถแลแนวทางการรักษาผู้ป่วยมะเร็งสิทธิ์บัตรทองตามบริการไหม โรคมะเร็งไปรับบริการที่ไหนก็ได้เทพร้อม แล้วก็แลถึงการตรวจสอบรายชื่อหน่วยบริการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็ง ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสชนี่นะได้เทเว็บไซต์ที่น้องสาวหนุ่ยขึ้นอยู่เลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในอาการกลุ่มนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะจ๊ะแค่มีสิทธิ์บัตรทองใบเดียวก็สามารถรักษามะเร็งได้ทุกเทจ้า บ๊ายบาย